สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer 3 Tiberium Wars กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะ เพราะว่า ติดงานนะ แล้วก็ เป็นไข้ด้วยนะ อันนี้ก็เพิ่งหายนะ คือเสียงไม่มีเลยนะ ก่อนหน้านี้นะ พอดีกับอะไรนะ ลมหนาวจากจีนพัดเข้าไทยพอดีนะ ผมก็จับไข้เลยนะแต่ว่าวันนี้หายแล้วนะ ก็เลยกลับมาได้นะ ซึ่ง วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณ Nine Inch Nails นะชื่อเหมือนวงดนตรีเลยนะ เล่นเป็น nod นะฮะ สีเหลืองอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะ nod สีส้มนะครับ คุณ BBQ 199นะฮะอยู่ฝั่งขวาบนนะครับผม nod สีส้มนะ โอเค เปิดด้วยหน่วยทหารราบด้วยกันทั้งคู่เลยนะ เพื่อที่จะไป scout นะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ หน่วยลาดตระเวนนะเปิด map นะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Small Town USA นะ บริเวณกลาง map นี้ก็จะมีสิ่งก่อสร้างอยู่หลังหนึ่งนะ ที่ชื่อว่าศูนย์ส่งกำลังบำรุง gdi นะgdi Logistics Center ละมั้ง ชื่อภาษาอังกฤษนะผมจำไม่ค่อยได้ สิ่งปลูกสร้างเข้าแฝงตัวได้นั่นแหละนะฮะตามชื่อนะ แล้วตรงนี้ มาโอ้โหแล้วเป็นโอ้โหเหลืองกับส้มรู้สึกว่าใจจะตรงกันเหลือเกินนะ แล้วมาอยู่อย่างนี้ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะเข้าตึกนะ damage มันไม่เข้าคนนะแล้วฝั่งสี เหลืองมีการยัด หน่วยทหารติดจรวดเข้าไปด้วยนะ ฝั่งสีเหลืองจะได้เปรียบนะ เพราะมันเป็นหน่วยต่อต้านยานเกราะกับสิ่งก่อสร้างอยู่แล้วนะพวกอาวุธจรวดนะครับ จังหวะนี้ว่าไงเนี่ยรถจู่โจมเบา นะครับ Attack Bike นะเอ้ยไม่ใช่Raider Buggy นะนี่ของฝั่งสีส้มนะ สีส้มหรือสีเหลืองวะเนี่ยสีส้มนะฮะสีส้มโอ้โหแล้วเลือกเป็นสีที่มัน ค่อนข้างใกล้เคียงกันด้วยนะเนี่ย โอเคตอนนี้ต่างฝ่ายต่างยึดเสาไทเบเรียมไปแล้วเรียบร้อยนะจุดเกิดบริเวณใกล้ๆจุดเกิดนะก็จะมีแท่นขุดเจาะไทเบเรียมอยู่2แท่นนะคุณต้องรีบไปยึดนะเพื่อผลประโยชน์ของคุณเองนะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีส้มนะเปิดเป็นมอไซค์จู่โจมออกมานะ Attack Bike นะชื่อภาษาอังกฤษนะแต่ว่าชื่อไทยนี่ก็ใช้มอไซค์จู่โจมเนี่ยชื่อเท่ดีนะ ก็แปลตรงตัวดีนะ <laughs> ตรงนี้ครับเอาตึกแตก โอเคจังหวะนี้ออกมาก็โดนปืนกลสาดเข้าไปแตกไปนะฮะส่วนฝั่งสีเหลืองตอนนี้ก็โอ้เล่นเป็นรถจู่โจมเบานะฮะกับรถถังสกอร์เปียนฮะ รถจู่โจมเบาถ้าเวอร์ชันภาษาอังกฤษมันก็คือคำว่าRaider Buggy นะ โอเคตรงนี้ยังไงครับเอายังเคลียร์กันไม่เสร็จฮะ แล้วฝั่งสีเหลืองตรงนี้ก็มีการยัดหน่วยทหารติดจรวดเข้าไปนะ เพื่อพยายามยิงตึกหลังนี้นะครับแดงจนได้นะทหารต้องออกมานะครับแล้วก็โดนยิงตายไปเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เป็น Not Mirror Match นะครับ ก็มาดูกันนะว่าเขาจะแก้ทางอะไรกันอย่างไรนะ แต่ว่าที่นี่นะครับ โอ้โห หน่วยเคลื่อนที่ไว สาดกระสุนใส่กันอย่างสนุกสนานฝั่งสีส้มต้องถอยนะ สีเหลืองก็ไล่ตามนะครับ อย่าง ไม่ลดละ โอเค ต้องลดละแล้วนะฮะ จังหวะนี้ถอยกลับนะ น่าจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งละมั้ง ส่วนตรงนี้มาครับ ฝั่งสีส้ม โอ้ สร้างรถถังสกอร์เปียนออกมาอย่างเยอะเลยนะ รถถังสกอร์เปียนนี่ก็เป็น skin พิเศษนะจาก Kane Edition นะ ถ้าคุณไม่ได้ซื้อ Kane Edition คุณก็จะไม่เห็นนะ skin นี้ แต่ว่าถ้าคุณซื้อจาก Steam มันจะเป็น Kane Edition โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะ อัปเดตล่าสุดนะ โอเคครับตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีเหลืองส่งมอไซค์จู่โจมเข้ามา โอ้โห จ๊ะเอ๋กับรถขุดแร่พอดีนะครับผม สีส้มต้องถอยกลับนะ ตรงนี้ไม่ทันนะครับ แตกไปแล้วนะ โอ้โห ยังไม่ได้เก็บแร่เลยสักชิ้นนะ สักก้อนนะ <laughs> ตรงนี้ฝั่งสีส้มเข้ามาแล้วนะครับ อย่างไวเลยนะครับ เป็นรถถังสกอร์เปียนมายิงมอไซค์นะครับเหลือรอดอยู่คันหนึ่งนะ ตรงนี้มาเจอบ้านที่มีทหารราบยิงปืนกลนะ ก็พังไปสิครับลักษณะนี้แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย ทหารราบปืนกลเข้ามาโดนสกอร์เปียนยิงจริงๆสกอร์เปียนเนี่ยไล่เหยียบเลยก็ได้นะ โอ้โห แต่ว่าจำนวนเยอะมากนะยิงแป๊บเดียวแตกนะครับ ตรงนี้โปรยกับระเบิดแตก3คัน โอ้โห ต่อหน้าต่อตา โปรยระเบิดปั๊บแตกปุ๊บเลยนะตรงนี้ยังไงครับคันนี้รอดไหมรอดอยู่นะ เหลือเชื่อนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มมาเปิดมาขยายฐานณจุดนี้เลยนะครับ สร้างเป็นโรงกลั่นแร่กับศูนย์ปฏิบัติการนะ เอาอย่างนี้เลยนะ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ลาดลงเนาะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วฝั่งสีเหลืองเขาจะแก้ยังไงครับ ฝั่งสีเหลืองตอนนี้เล่นหอบังคับการบินนะ แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการรู้สึกว่าไฟจะดับด้วยนะ ฝั่งสีเหลืองนะ ทำให้ใช้ความสามารถสนับสนุนไม่ได้นะเนี่ย โอเคไฟมาแล้วนะ กองทัพโคลนอันนี้เป็นภาพลวงตานะ missile กวนสัญญาณเรดาร์โอเค ตรงตัวไม่ต้องแปลนะ สนามพรางตัว ก็ทำให้ unit ที่อยู่ใน ขอบเขตการใช้ skill นี้ก็ล่องหนได้ประมาณนั้นแหละ แล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็ส่งมอไซค์เข้ามาก็โดนไปสิฮะ ลักษณะนี้ เหมือนจะล่อให้รถถังสกอร์เปียนเข้ามาติดกับนะเนี่ย ตัวฝั่งสีส้มก็ดึงออกได้ทันนะ แล้วตรงนี้ว่าไงเอ่ย อะไรครับเนี่ย เอ้ย Black Hand โอ้โห หน่วยปืนไฟ Black Hand เอาไว้เคลียร์ตึกนะฮะ นี่อย่างที่เห็นนะครับ แล้วตรงนี้รถเก็บแร่ฝั่งสีเหลืองเข้ามาแล้วครับ เหยียบเลยนะ เรียบร้อย ไม่รอดนะครับ เอามา <coughs> มีมอไซค์เข้ามาอีกนะ วิ่งผ่านเลยครับ เข้าไปสเกลนะ เสียสละชีพนะครับผม เรียบร้อยครับผม แตกหมดเลยนะ โอ้โห ตรงนี้สกอร์เปียน อย่างเยอะเลยนะ ฝั่งสีส้ม สีเหลืองก็น่าจะเช่นกันนะ จ่อหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะ อยู่หน้าสะพานเลยนะ ต่อเป็นสะพานที่สามารถวางสิ่งก่อสร้างได้นะเนี่ย <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะปะทะกันครับ โอเค น่าจะดูเชิงอยู่นะจังหวะนี้ ตอนนี้สีส้มเข้ามาคุมพื้นที่นะตรงนี้นะครับ ก็เหยียบกับระเบิดไปนะคันนี้ไฟลุกเลยนะ แล้วก็เข้าไปอย่างไม่โดนนะรอดตัวอยู่นะ สถานีวิจัยเทคโนโลยีทำไมคุณมาสร้างไว้ตรงนี้ล่ะครับเนี่ยฝั่งสีส้มอันนี้ผมไม่เข้าใจ <laughs> มันค่อนข้างอันตรายนะคุณมาสร้างไว้เนี่ย แต่ยังไงก็ตามนะในขณะเดียวกันตอนนี้ฝั่งสีส้มก็สร้างหุ่นอวตารมาแล้วนะหุ่นสงครามอวตารนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองโอ้โหสไนเข้าไปที่แท่นขุดเจาะ Tiberium แตกไปแล้วนะ ก็จะ spawn แร่ Tiberium ออกมานะคริสตัล Tiberium สีเขียวนะ spawn ได้แค่สีเขียวนะ spawn สีฟ้าไม่ได้นะ <laughs> ฝั่งสีเหลืองถอยกลับมาก่อนนะจังหวะนี้ฝั่งสีส้มตามมานะครับ ยิงอัดเข้าไปเลยนะยังไงครับฝั่งสีเหลือง ยังไม่สู้นะถอยกลับก่อนนะจังหวะนี้ ตรงนี้ ยังไงครับยิงอัดเข้าไปยังไงสีเหลืองไม่สู้นะครับถอยก่อนนะจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวถอยเดี๋ยว สู้นะฮะ โอเคแล้วตรงนี้บึ้มไปแล้วนะฮะเรียบร้อยครับผมโอ้โห รู้สึกว่าฝั่งสีเหลืองนี่จะไม่ได้ซื้อ Kane Edition นะเพราะว่าดูจาก skin แล้วเป็น skin ธรรมดานะทั้งตัวอวตารกับสกอร์เปียนเลยนะ แต่ว่าฝั่งสีส้มนี่เป็น skin Kane นะ Kane Edition นะKane Edition นี่จะมี skin ครบทั้ง3เผ่าเลยนะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าอยู่ในตัวไหนที่ได้ skin บ้างนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีส้มถอยนะ โอ้โหแล้วจำนวน unit คือพอๆกันเลยนะ ฝั่งสีเหลืองว่าไงจะบุกต่อไหม ไม่บุกนะครับถอยก่อนนะฮะถอยก่อนจังหวะนี้แต่ว่าอวตารนี่ก็ยิงอัดเข้าไปที่สิ่งปลูกสร้างเข้าแฝงตัวได้นะ <laughs> โอ้โหชื่อภาษาไทยแปลแบบแปลกๆนะบางทีนะ Garrisonable Structure นะ หรือ Garrisonable Building นี่แหละแล้วตรงนี้ไงครับโอ้ฝั่งสีเหลืองมาโปรยกับระเบิดนะให้รถเก็บแร่เหยียบนะครับบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองอาจส่งมอไซค์วิ่งตามเลยนะโอเคต้องถอยนะครับจังหวะนี้ มอไซค์จู่โจมจริงๆมันเป็นหน่วย ลาดตระเวนนะยานพาหนะสอดแนมได้ผลดีกับอากาศยานแต่ว่ายิงใส่พวกยานเกราะหรือว่าสิ่งก่อสร้างนั้นก็ได้ผลดีเช่นกันแล้วตรงนี้สกอร์เปียนเข้าไปเหยียบอีกโอ้โห แล้วรถเก็บแร่ก็มาเหยียบตามไปไม่แตกนะครับผม อีกนิดเดียวนะ ตรงนี้เอาบึมไปแล้ว <laughs> โอเคอะรถเก็บแร่คันนี้ก็ยังอยู่นะสรุปกับระเบิดก็ถูกเคลียร์หมดไปได้นะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับโอ้โห สีเหลืองนี่มีรถเก็บแร่กี่คันเนี่ย1เยอะจัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คันมั้ง น่าจะ10คัน ที่เห็นด้วยตานะ ที่นับได้แล้วตรงนี้เอาใส่กันอีกนะอย่างสนุกสนานเลยนะครับผม โอ้โห ตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีเหลืองเปิดเป็นวีนอมมานะ ฝั่งสีส้มนี่ก็โอ้โหนี่ครับสีส้มกองทัพโคลนนะฮะภาพลวงตานะ <laughs> โอ้โห เป็นสงครามใหญ่นะแต่ดูเหมือนว่าฝั่งสีส้มค่อยๆเสียเปรียบไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ ยังไงครับฝั่งสีเหลืองบุกเข้ามาอย่างนี้อันนี้ทหาร missile ของใครครับเนี่ย สีส้มนะฮะ มันดูยากนะ <laughs> ทหารจรวด หน่วยทหารติดจรวดโอเคฝั่งสีส้มต้องใช้ทหารราบมาแก้ทางนะ ตรงนี้ครับโอ้โหมี buggy เข้ามาอัปเกรดปืนเลเซอร์เรียบร้อยครับผมแล้วก็เรียบร้อยจริงๆนะฝั่งสีส้มกดยอมแพ้ไปแล้วนะคุณ BBQ 199นะ โอ้โหสร้างฐานออกมาก็คือไม่ทันนะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Nine Inch Nails ฝั่งสีเหลืองนะ สิ่งปลูกสร้างก็ประมาณนี้ทรัพยากรฝั่งสีเหลืองเยอะกว่านะก็เลยได้รับชัยชนะไปนะ มาดูกันนะฮะ unit โปรดฝั่งสีส้มคือหน่วยทหารติดจรวดนะส่วนฝั่งสีเหลืองก็รถจู่โจมเบานะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเรา ตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ